การพระอาจารย์ทุกรูป สวัสดีคุณครู ผู้ปกครอง ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกโรงเรียนค่ะ ก่อนอื่นหนูขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ หนูเด็กหญิงสุพิศราบุตรสิทธิ์ค่ะ วันนี้พวกหนูเป็นนักเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สาขาโรงเรียนวัดไตรสามัคคี จังหวัดสมุทรปราการ เป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทุกแห่ง ที่จะมาร้องเพลงขับขานประสานเสียง และเป็นสื่อกลางเชื่อมความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างนักเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ด้วยกัน ที่เป็นศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน ในเพลงใต้ร่มอโศก วันนี้เป็นวันปัจฉิมนิเทศ เป็นวันที่พวกเรานักเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ต้องแยกย้ายกันไปตามหน้าที่ของเด็กทุกๆ คน แม้กาลเวลาจะผ่านพ้นนานเท่าไร พวกเราก็จะยังคงหวนรำลึกถึงกันได้ทุกเวลา แม้พวกเราจะเป็นเด็กๆ แต่ก็มีเลือด มีเนื้อ มีหัวสมองคิด รู้จักบาป บุญ คุณ โทษ สิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์สอนทุกรูป แม่ครูทุกท่าน ทุกสาขา ที่สอนพวกหนูให้เป็นคนดี ขอบคุณคุณครูทุกโรงเรียน ที่เอาใจใส่ เปิดโอกาส ให้พวกหนูได้มาเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ท่านผู้มีเกียรติคะ มีต้นไม้ต้นหนึ่ง ได้แตกกิ่งก้านสาขา ปกคลุมผืนดิน ให้ความชุ่มชื่น เป็นที่อยู่พักอาศัย พึ่งใบบุญของพวกนก กระรอก กระแต ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ต้นไม้นี้เฝ้าดูพวกหนูเป็นเด็กตัวน้อยๆ ได้อาศัยเป็นที่เรียนหนังสือ เรียนธรรมะทุกวันอาทิตย์ บางคนเรียนจบไปแล้ว ก็ยังได้แวะเวียนมา ได้นั่งพักพิงร่มเงาบ้าง เป็นครั้งคราว ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของเราชาวโรงเรียน พอ มจร อยู่ แม้แต่การเรียนศิลปะชั้นสูงอย่างโขน ก็ยังได้อาศัยที่เรียนอยู่คือ ใต้ร่มอโศก เป็นต้นไม้ประจำโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มจร วัดมหาธาตุ ท่าพระจันทร์ กรุงเทพ และของโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มจร ทุกแห่ง เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ วันนี้พวกหนูจะมาในบทเพลง ใต้ร่มอโศก เพลงนี้เป็นบทเพลงที่กินใจ และมีสาระ เป็นการหวนรำลึกถึงใต้ร่มอโศกไปด้วยกัน พวกหนูขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ ให้คิดถึง หัวทำลืมธรรมะพระชินสี คอยเตือนใจให้ไฟธรรมแต่จำดี นำชีวีก้าวล่วงห่วงแห่งมาร เมื่อเราหวนกลับคืนสู่อโศก ได้ยังโบกเราส่งกลิ่นกระถินหวาน กาลเวลาผันผ่านนานเท่านาน เหมือนวันวานอโศกเตือนความทรงจำ
เพลงต่อเลย
กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูป สวัสดีคุณครู ผู้ปกครอง ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกโรงเรียนค่ะ ก่อนอื่นหนูขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัญญาพวงวงศ์ค่ะ วันนี้พวกหนูเป็นนักเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สาขาโรงเรียนวัดไตรสามัคคี จังหวัดสมุทรปราการ เป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทุกแห่ง ที่จะมาร้องเพลงขับขานประสานเสียง เพื่อความบันเทิงสนุกสนาน และเป็นสื่อกลางเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างนักเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ผู้เป็นเลือดสีชมพูเหมือนกัน วันนี้เป็นวันปัจฉิมนิเทศ ขอให้เพื่อนๆ ประสบความสำเร็จในการศึกษาในปีต่อๆ ไป เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครู เป็นคนดีของสังคม กราบขอบพระคุณพระอาจารย์สอนทุกรูปทุกสาขา ที่สอนให้พวกหนูเป็นคนดี ขอบคุณคุณครูทุกโรงเรียน ที่เอาใจใส่ เปิดโอกาสให้หนูมาเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ท่านผู้มีเกียรติคะ รากฐานของต้นไม้คือรากแก้ว รากฐานของตึกคือเสาเข็ม รากฐานของมนุษย์คือความสุจริตธรรม แต่รากฐานที่สำคัญคือรากฐานทางจิตใจ ความตระหนักรู้ และมีความหนักแน่นในสิ่งต่างๆ ที่กระทบทั้งเชิงบวกและเชิงลบ คือความจริงในชีวิตแต่ละวันที่ต้องคอยผนึกไว้ในถนนเส้นทางแห่งความดี เพื่อไปสู่สังคมที่ดีงาม ท่านผู้มีเกียรติคะ บทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 กล่าวไว้อย่างน่าฟังว่า ชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะ เขานั้นเหมาะคิดขบถอัปลักษณ์ ลืออุบายมุ่งร้ายฉมังนัก มโนหนักมืดมัวเหมือนราตรี และดวงใจย่อมดำสกปรก ราวนรกชนเช่นกล่าวมานี้ค่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ วันนี้พวกหนูจะมาขับขานประสานเสียงในบทเพลง 60 ปีพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เพลงนี้เป็นบทเพลงที่กินใจ มีสาระ เป็นการหวนรำลึกถึงการก่อตั้งโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ผ่านพ้นมาแล้ว 60 ปีเศษ พวกหนูขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ
60 ปีพุทธศาสตร์วันอาทิตย์ ได้ผลิตประสาทการศึกษา ใต้ร่มเงาของมหาจุฬา พัฒนาศีลธรรมนำเยาวชน ผู้ก่อตั้งลานสะโพหลวงพ่ออาจ มหาราชเป็นต้นแบบทุกแห่งหน ไม่นานนักแผ่ขยายสู่สากล เยาวชนเรียนรู้ธรรมนำตนเป็น โรงเรียนพุทธศาสตร์วันอาทิตย์ ผลสัมฤทธิ์ยิ่งใหญ่ไทยได้เห็น เยาวชนเจริญธรรมเห็นชัดเจน พุทธธรรมนำทางดี มจร มหาธาตุ รับใช้ชาติมาแล้ว 60 ปี สอนลูกหลานเหลนไทยเป็นคนดี มีศักดิ์ศรี มีศีลธรรมนำสังคม 60 ปีพุทธศาสตร์วันอาทิตย์ ได้ 60 ประสาทการศึกษา ใต้ร่มเงาของมหาจุฬา พัฒนาศีลธรรมนำเยาวชน ผู้ก่อตั้งอาสโภหลวงพ่ออาจ อาเป็นต้นแบบทุกแห่งหน ไม่นานนักแผ่ขยายสู่สากล เยาวชนเรียนรู้ธรรมนำตนเป็น โรงเรียนพุทธศาสตร์วันอาทิตย์ ผลสัมฤทธิ์ยิ่งใหญ่ไทยได้เห็น เยาวชนเจริญธรรมเห็นชัดเจน ไทยร่มเย็นพุทธธรรมนำทางดี มจร มหาธาตุ รับใช้ชาติมาแล้ว 60 ปี สอนลูกหลานเหลนไทยเป็นคนดี มีศักดิ์ศรี มีศีลธรรมนำสังคม